บุรีรัมย์ค่ะ นี่ประชดเจ้าหน้าที่ปิดใบอนุญาตข้างรถบอกว่าถามบ่อย
ก็ถามบ่อยๆ ก็ติดเอาไว้ให้ดูซะเลยว่านี่ได้รับการอนุญาตที่ถูกต้องคือจากเดิมเนี่ยเขาบอกว่าเขาทำก็ดูเหมือนมันจะผิดกฎหมายไปเร่ขายของในที่สาธารณะเอ่ยแล้วก็ต่อเติมรถต่างๆ นานาเนี่ยก็โดนเจ้าหน้าที่ด่านเดิมเนี่ยแหละจับอยู่นั่นแล้วในทางประจำสุดท้ายตัดสินใจไปขอใบอนุญาตซะให้เรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการต่อเติมโครงหลังคานะคะแล้วก็ <coughs> เรื่องของการไปขายของตามสถานที่ต่างๆ คือคุณพี่ท่านนี้คุณกุศลอุปเทเนี่ยนะคะท่านอายุ 55 ปีเป็นเจ้าของรถคันนี้ ดูสภาพรถแล้วพอจะนึกออกไหมคะว่าขายของอะไร พวกของสดต่างๆไงแล้วก็จะเร่ไปตามหมู่บ้าน
ผักสดเนื้อสด ฮะ
เป็นรถเร่นะคะก็จะเข้าไปขายตามหมู่บ้านชาวบ้านก็ไม่ต้องออกมาตามตลาดนะคะก็จะไปเร่ขายของแบบนี้แต่กลายเป็นว่าเขาบอกว่า ขับไปเส้นทางประจำเนี่ยก็จะเจอตำรวจตั้งด่านเรียกตรวจเป็นประจำสุดท้ายทนไม่ไหวจริงๆอะไปขอใบอนุญาตให้ถูกต้องซะเลยแต่พอขอใบอนุญาตกลับมาแล้วเนี่ยก็ยังโดนอีกค่ะเพราะว่าเขาไปขายนอกเส้นทางนอกพื้นที่ที่มีการขออนุญาตเอาไว้ อะไปขอมาอีกรอบนึงคราวนี้ขอทุกพื้นที่ที่ไปขายเลยนะคะแล้วก็ขออนุญาตต่อเติมโครงหลังคารถยนต์ด้วยคราวนี้มั่นใจแล้วว่าทำถูกต้องทุกประการแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นหลังจากที่ขอใบอนุญาตมาแล้วคือพอขอมาเนี่ยมันหลายใบ เวลาเจอด่านเจ้าหน้าที่เรียกตรวจก็ต้องมานั่งค้นต้องรื้อเอาอยากได้อันไหนครับอยากได้อันไหนครับ ทำแบบนี้เลยค่ะเอาใบอนุญาตต่างๆที่มีอยู่ทั้งหมดแปะอยู่ที่ประตูรถเอาซะเลย
อ้าวเจ้าหน้าที่ดูซะเลย
อยากได้ข้อหาไหนลองดูว่าอันนี้เนี่ยผิดไหมไม่ผิดอยากดูข้อหาไหนลองดูเลยนะคะประเด็นไหนดูได้
แต่แบบนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ต้องก้มลงไปนั่งยองๆดูนะครับ
แต่ประเด็นสำคัญคือประสบความสำเร็จค่ะเพราะว่าหลังจากนั้นเขาก็ไม่โดนจับปรับอีกเลย
เจ้าหน้าที่ไม่เรียกเพราะว่ามีเอกสารแล้ว
นะคะลองฟังเสียงของคุณกุศลหน่อยค่ะ
ถามว่าขออนุญาตหรือยังมาขายอย่างนี้ได้ไงครับผมบอกคิดว่าดูข้างรถเลยครับขออนุญาตหมดแล้วครับ ทุกอย่างทั้งหลังคาเรียบร้อยหมดแล้วครับนี่แหละ
อ๋อเวลาเจอด่านเจ้าที่ตำรวจ
เจอด่านก็เรียกให้มาดูเลยครับเนี่ยข้างรถมีไหมครับ
ส่วนมากเจ้าที่เขาว่าไงมั่ง
ก็ไม่ว่าอะไรก็เรียบร้อยแล้วก็ไปได้แล้ว ครับ
แบบโชว์ให้เห็นเลยใช่ไหม
ข้าวโชว์ให้เห็นเลย
โชว์ให้เห็นเลยค่ะคือพี่กุศลก็บอกนะคะว่าในฐานะคนไทยเนี่ยพร้อมให้ความร่วมมืออยู่แล้วแต่ว่าคิดว่าการที่จะเป็นคนดีทำไมมันใช้ชีวิตลำบากจังอยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจใช้วิจารณญาณในการตรวจค้นว่าถ้าเคยตรวจค้นไปแล้วแล้วไม่มีความผิดเนี่ยก็ไม่ควรเรียกตรวจอีกให้บ่อยครั้งเพราะว่าก็เคยเห็นกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว
นี่สะดวกสบายไม่ต้องเสียเวลาพี่เขาว่าอย่างนั้นนะคะ
5 ใบค่ะใบอนุญาต
มีซีหลอกมาหรือเปล่า
อันนี้น่าจะเป็นก๊อปปี้แหละ
เพราะถ้าไม่ก๊อปปี้เนี่ยช่วงนี้ฟ้าฝนเนี่ยฝนเทลงมาเดี๋ยวคุณพี่จะลำบากต้องไปขอใหม่นะคะ
ค่ะ